นี่ไปกินไกลๆเลยนะและอย่ามาให้ฉันเนี่ยเห็นหน้าอีกไปสิฉันบอกให้ไปไง
เออ ครับ
ดาเกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอถึงทำร้ายรปภแบบนี้
บอลมาก็ดีแล้วค่ะก็ไอ้รปภคนนี้สิคะมันเนี่ยเคยเป็นในหัวขโมยแล้วยังติดคุกมาด้วยนะคะบอส
เธอกำลังจะบอกฉันว่านี่คือเหตุผลที่เธอทำร้ายรปภใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะแต่ดาวว่านะคะโดนแค่นี้เนี่ยมันยังน้อยไปด้วยซ้ำ
แต่ฉันว่าเธอทำเกินไปนะ
เออบอสครับไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวผมไปนั่งกินที่อื่นก็ได้
เฮ้ย นี่แกดูใต้กระโปรงฉันเหรอ นี่มันกระเป๋าของฉันนี่ไปอยู่ที่แกได้ไง สงสัยแกเนี่ยอยากจะกินข้าวแดงฟรีเป็นครั้งที่สองสิ
เออไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมแค่เก็บกระเป๋าให้คุณอะ
เก็บกระเป๋าให้ฉันหน้าอย่างแกเนี่ยนะเก็บให้ตัวเองมากกว่า
ไม่คิดเลยนะ ว่าสิ่งที่เราทำไม่ดีในอดีตมันจะกลับมาตอกย้ำเราซ้ำๆแบบนี้
โจรโจร สมน้ำหน้า
นี่หนุ่มน้อยอย่าทำแบบนี้อีกนะครับถ้าทำอีกพี่จะไปฟ้องพ่อกับแม่
แม่ พี่เขาแกล้งผม
ลิศเป็นอะไรหรือเปล่าลูก นี่แกทำอะไรลูกฉันอะทำไมลูกฉันถึงได้ร้องเสียงดังแบบนี้
เปล่านะครับคือว่าลูกของคุณเขา
ก็เป็นอย่างที่เขาว่านั่นแหละนะโจรก็เป็นโจรอยู่วันยังค่ำขนาดเด็กมันยังรู้เลยกลัวแกเลย ไม่เป็นไรนะลูก ไอ้ยานอกฟรีรายการศึกษา
มือถือหายไปไหนวะ มีใครเห็นมือถือฉันบ้างเนี่ยฮะแกเห็นไหม
เออไม่เห็นครับ
หายไปไหนวะ เนี่ยไอ้รปภ แกเอามือถือฉันไปใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนครับคุณพูดเรื่องอะไรครับ มือถือของคุณผมยังไม่เคยเห็นเลยแล้วผมจะเอาไปได้ไงล่ะครับ
ใครเชื่อแกก็โง่ละแกเป็นหัวขโมยเนี่ยแค่เห็นหน้าก็รู้ละ
มือถือของคุณรุ่นอะไรสีอะไรผมยังไม่รู้เลยนะครับผมว่าคุณเนี่ยลืมไว้ที่อื่นหรือเปล่า
ฉันไม่เชื่อหรอกรปภอย่างแกมึงไว้ใจได้ที่ไหนแกเอามือถือฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะอยู่ไหนเอามาเดี๋ยวนี้ มือถืออยู่ไหน
คุณครับผมบอกแล้วไงครับว่าผมไม่ได้เอาไปอ่ะคุณครับผมบอกแล้วไงผมไม่ได้เอาไปอ่ะคุณ
แกเอามาเดี๋ยวนี้เลยนะ
อย่า
พงษ์ นี่มือถือของคุณหรือเปล่า
เออ ใช่ครับบอส ขอบคุณมากนะครับที่บอสเอามือถือมาคืนผม
พงษ์วันหลังเนี่ยเช็คของให้ดีก่อน ก่อนที่จะว่าคนอื่น เพราะไม่มีใครอยากจะเป็นแพะรับบาปหรอก
ครับบอส แต่หน้าอย่างมันเนี่ยแค่เห็นหน้าก็เข้าใจผิดแล้วครับ
เข้าใจผิดก็ควรถามเขาก่อน ไม่ใช่ไปกล่าวหาเขาแบบนี้
แต่ที่ผมพูดนะมันเป็นเรื่องจริงนะครับบอสเอาไอ้ขี้คุกเนี่ยมันเป็นรปภ คนมีประวัติแบบนี้มันไว้ใจได้ที่ไหนครับวันนี้มันไม่เอาพรุ่งนี้มันก็เอา ใครจะรับประกันได้ล่ะครับ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยลูกฉันด้วยนะคะช่วยลูกฉันด้วยนะคะนะคะ
ดาใจเย็นก่อนนะเกิดอะไรขึ้น ตั้งสติแล้วค่อยๆพูด
คือมันเป็นความผิดของฉันเองค่ะฉันจอดรถทิ้งไว้พร้อมกับลูกแล้วก็กุญแจรถฉันตอนนี้ลูกฉันร้องไห้ใหญ่เลยค่ะเพราะออกจากรถไม่ได้ช่วยลูกฉันด้วยนะคะนะคะช่วยลูกฉันด้วยนะคะ
ไปดา งั้นเรารีบไปกันเถอะลูกของเธอเนี่ยคงกลัวใหญ่แล้ว
ค่ะ
ไปเร็ว
แม่ แม่
ลินใจเย็นก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่จะช่วยลูกเอง ใจเย็นนะลูก
เฮ้ยดาแกบ้าหรือเปล่าเอาค้อนทุบกระจกแบบนี้ได้ไงเดี๋ยวลูกเธอเนี่ยก็โดนเศษกระจกด้วยหรอก
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันเป็นห่วงลูกมากเลยนะคะข้างในเนี่ยมันไม่มีอากาศหายใจเลยอะ
ใจเย็นก่อนสิเดี๋ยวคิดก่อน
น้องพี่ขอกิฟต์หน่อยนะ เออคุณครับเดี๋ยวผมขอลองอะไรหน่อยนะครับ
เชิญค่ะ
เอาเอาเลยค่ะเร็ว
แม่
ได้แล้วครับ
ลูกปลอดภัยแล้วนะ ลูกไม่เป็นไรแล้วนะลูกปลอดภัยแล้วนะ
รปภฉันขอบใจนายมากนะที่ช่วยเด็กไว้อะ
ครับ เด็กไม่เป็นไรก็ดีแล้วครับ
งัดเก่งเหลือเกินนะ สงสัยต้องเป็นอาชีพเก่าแน่นอนเลยครับ ทุกคนครับมีของมีค่าควรเก็บไว้ให้ดีนะครับไม่งั้นน่ะของอาจหายได้
พงพูดแบบนี้หมายความว่าไงอะ
ผมก็หมายความอย่างที่ผมพูดแหละครับโจรต้องเป็นโจรในวันยังครับ ทิ้งสันดานเก่าไม่ได้หรอกครับ เฮ้ยพี่รปภในคลิปหนึ่ง เออใช่ งัดรถอย่างเก่งเลยสงสัยต้องเป็นอาชีพเก่ามันแน่นอนเลย วันหลังนะต้องอยู่ห่างๆมันไว้ไม่งั้นนะเราซวยแน่ ไปไปไปเถอะ
ฉันขอบใจนายมากนะ ที่ช่วยชีวิตลูกฉันไว้ แล้วฉันก็ต้องขอโทษด้วยที่เข้าใจนายผิด
ครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ ทุกคนปลอดภัยก็ดีแล้วครับ เพราะว่าผมก็ช่วยด้วยความเต็มใจครับ
พร้อม ตอนนี้นายเป็นไอดอลของใครหลายๆคนแล้วนะ ดูสิ ผู้คนเนี่ย ต่างพากันแต่งตัวมานายเลย
บอสครับ ประวัติของผมมันไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ควรมีใครเอาผมเป็นแบบอย่าง
อย่าคิดแบบนั้นสิ ทุกคนเนี่ยต่างเคยทำผิดกันทั้งนั้น แต่ว่า อยากกลับไปทำอีก แค่นั้นก็พอ และอีกอย่าง ฉันอยากให้นายรักษาความดีแบบนี้ตลอดไปนะ
ครับบอส ขอบคุณมากเลยนะครับ
เธอก็เหมือนกัน อย่าตัดสินใครเพียงเพราะอดีตของเขา เพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างอยากได้โอกาส เพื่อแก้ไขในสิ่งที่ทำลงไปทั้งนั้น
นายเข้าใจทุกอย่างแล้วค่ะบอส
ล่ะ นี่ค่ะ เอ่อ ลองเลือกดูก่อนนะคะ ส่วนสีฟ้านี่อืม
ดูนี่สิ ดูนี่สิ
โอ้ดูแล้วนะ โห มีเงินในกองผ้าด้วยอ่ะขอเอาผืนนี้แหละอุ๊ย แม่ค้าคะ ฉันเอาผ้าผืนนี้แหละค่ะ
คุณ นี่ค่ะคุณ นี่ ลองดูผ้าผืนนี้ดีกว่านะคะ นี่ค่ะ คุณลองดูก่อนนะคะ สีฟ้าเนี่ยเนื้อผ้าหนากว่าผืนสีชมพูที่คุณถือด้วยนะคะ แถมไม่พอค่ะ ราคาเนี่ยถูกกว่าค่ะ นี่ค่ะ คุณลองจับเนื้อผ้าดูค่ะ นี่ค่ะ
เออไม่เป็นไรค่ะคุณ พอดีว่าฉันชอบสีชมพูอะค่ะ ฉันเอาผืนนี้แหละ เออฉันไม่สนใจหรอกนะคะ ว่ามันจะแพงกว่าหรือว่าหนากว่า ฉันเอาผืนนี้แหละค่ะ
อ๋อ คุณชอบสีชมพู ได้ค่ะ เดี๋ยวดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะคุณ สีชมพูเนี่ย รุ่นนี้เนี่ยสวยกว่านะคะ นี่คุณลองดูเนื้อผ้านี่ลื่นๆด้วย แถมไม่พอนะคะ เนื้อผ้าดี ราคาเนี่ยถูกกว่าผืนนั้นด้วยซ้ำถ้าคุณชอบสีชมพูนะ ฉันว่าคุณซื้อผืนนี้ดีกว่าค่ะ คุ้มกว่า เชื่อฉันนะคะ งั้นฉันขอผ้าผืนนั้นก่อนค่ะ
เออ ไม่เป็นไรครับ คือว่าเราสองคนเนี่ยตัดสินใจแล้วครับ ว่าจะเอาผืนนี้แหละเอ่อพี่ครับ พี่รีบจ่ายเงินดีกว่า พอดีว่าผมมีธุระต่ออะ
อ๋อได้สิ คุณคะ ฉันตัดสินใจแล้วค่ะ ฉันเอาผ้าผืนนี้แหละ ฉันคงไม่ดูผ้าผืนอื่นแล้วล่ะค่ะ ว่าแต่เท่าไหร่ฉันพร้อมจ่ายค่ะ
เออแต่ผ้าผืนนี้เนี่ยราคาแพงกว่าผ้าในร้านฉันอีกนะคะ พวกคุณสองคนซื้อไหวเหรอคะ
เอ่อแน่ใจค่ะ ไม่ว่าจะแพงแค่ไหนเนี่ย ฉันก็จ่ายไว้ค่ะ ฉันพร้อมซื้อ
อ๋อ งั้นก็ได้ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวฉันใส่ถุงให้
อ๋อไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ ฉันถือไปแบบนี้ดีกว่า อยากลดโลกร้อนนะคะใช่ไหมพร้อม
ใช่ครับพี่
ว่าแต่เท่าไหร่คะ ฉันขอสแกนจ่ายนะคะ
สแกนจ่ายอะได้ค่ะแต่คุณแน่ใจนะคะว่าคุณเนี่ยไม่ใส่ถุงผ้าที่คุณถือไปเนี่ยมันหนามากนะคะแถมอากาศข้างนอกเนี่ยก็ร้อนด้วยแถมไม่พอนะคะฝุ่น พี เอ็ม เนี่ยก็โคตรเยอะเดี๋ยวเนื้อผ้าของคุณเนี่ยจะเสียเปล่าๆนะคะใส่ถุงเถอะค่ะถุงแค่ใบเดียวมันไม่ทำให้โลกมันร้อนขนาดนั้นหรอกค่ะเชื่อฉัน
เอ่อถ้างั้นใส่ก็ได้ครับฝุ่นมันเยอะเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดเราถือไปก็เปื้อนเสียเวลาเอาไปซักอีกถ้างั้นก็ใส่ถุงก็ได้ครับ
นั่นไงเห็นไหมน้องผู้ชายเนี่ยความคิดเหมือนพี่เลย มาค่ะคุณ
เอ่อ ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ
ว่าแต่โอนจ่ายตรงไหนนะคะ
ตรงนี้ค่ะ ห้าพัน บาทนะคะเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ฉันโอนจ่ายไปแล้วนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
ป่าพร้อมรีบไปกันดีกว่า
ซื้อผ้าไวจริง
ไหนดูซิว่ามีเงินเท่าไหร่ โอ้
โหพี่หวังว่าจะพอให้ผมเนี่ยเอาไปเติมเกมทั้งเดือนนะพี่
โอ้ยอย่าเพิ่งพูดฉันขอนับก่อนว่ามันมีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สามแปดสามเก้าสี่สิบ โอ้ งั้นก็สี่สิบใบเป็นเงินสี่หมื่นแล้วสิเฮ้ย อยู่เฉยๆก็ได้เงินมาใช้ฟรีๆเลยอะโอ้ยแบบนี้เนี่ยฉันก็รวยแล้วสิ <laughs> รวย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 
พี่ครับ อย่าลืมสิแบ่งให้ผมครึ่งหนึ่งสองหมื่นบาทเอามา
อะไรฮะแกจะเอาเงินสองหมื่นเนี่ยไปทำอะไรเป็นเด็กเป็นเล็กใช้เงินเยอะทำไมฉันให้แค่ อ่ะห้าพันพอเห็นเรื่องมาก
อะไรพี่ ห้าพันเองเหรอพี่ต้องแบ่งให้ผมครึ่งหนึ่งสิพี่พี่เอาไปใช้เองตั้งสามหมื่นห้าเลยเหรอแบบนี้โคตรไม่แฟร์เลยอะ
ไม่แฟร์ตรงไหนหรือว่าแกไม่อยากได้ถ้าไม่อยากได้ก็เอามาเลยนะเอามาไม่ต้องใช้
โอ๊ย โอ๊ย เอาดิพี่เอาดิเอาดิเอาดิโห ทำเป็นวัยรุ่นใจร้อนไปได้เงินตั้งห้าพันเลยนะใครเขาจะไม่เอาล่ะถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับพอดีว่ามีของที่อยากได้ตั้งเยอะเลยอะ งั้นผมขอไปช้อปปี้ก่อนไปละ
เออพร้อมเดี๋ยวก่อนสิรอพี่ด้วย พี่เนี่ยก็จะไปช้อปปิ้งเหมือนกันโอ๊ยไปซื้ออะไรดีนะกระเป๋าแบรนด์เนมเสื้อผ้าไปดีกว่า พร้อมรอพี่ด้วย
พวกแกสองคนกล้ามากนะที่เอาเงินปลอมมาจ่ายฉันนะฉันไม่ได้โง่ให้พวกแกมันหลอกง่ายๆหรอกนะ
เดี๋ยวก่อนนะคะเงินปลอมอะไรกันคะเงินฉันเนี่ยเป็นเงินจริงทุกบาททุกสตางค์ค่ะ
ใช่ใช่ทำไมพวกเราถึงต้องเอาเงินปลอมมาจ่ายด้วยล่ะในเมื่อกฎหมายสมัยเนี้ยมันเคร่งครัดจะตายนะครับอีกอย่างเราก็ไม่เอาชีวิตของพวกเราเนี่ยไปเสี่ยงหรอกนะคุณคิดบ้างสิ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้แหละ และฉันก็ไม่สนเลยนะว่าใครจะคิดยังไง ที่ฉันสนก็คือพวกแกเอาเงินปลอมมาจ่ายฉัน ถ้าไม่เอาเงินจริงมาจ่ายแล้วก็พวกแกสองคนน่ะอย่าหวังเลยว่าจะได้ออกจากร้านนะ
แต่พวกเราสองคนเนี่ยไม่ได้เอาเงินปลอมมาจ่ายนะคะไหนคุณลองชี้ฉันดูหน่อยสิว่ามันปลอมตรงไหน
นี่ไง หนาขนาดนี้พวกแกยังกล้าพูดอีกเนาะว่าเป็นเงินจริงอะ ต่อให้โง่ขนาดไหนก็คงรู้บ้างแหละว่านี่คือเงินปลอม ไม่เห็นเลยไงว่ามันเป็นกระดาษสองใบติดกันอะ
เฮ้ยพี่เป็นเงินปลอมจริงด้วยอ่ะงั้นของพวกนี้เราก็เอากลับบ้านไม่ได้เลยสิ
ก็ใช่น่ะสิ พี่ว่านะต้องเป็นแม่ค้าคนนั้นแน่ๆเลยที่เอาเงินปลอมมาหลอกเราอะ คุณคะของพวกนี้เนี่ยฉันฝากไว้ที่ร้านคุณก่อนนะคะไว้ฉันค่อยกลับมาเคลียร์แต่ว่าตอนนี้ขอกลับไปจัดการแม่ค้าคนนั้นก่อนกล้ามากนะที่เอาเงินปลอมมาหลอกฉันเนี่ยไปพร้อมไปจัดการแม่ค้าคนนั้นกัน
ไอพี่ลองก่อนครับพี่
อะไรวะ เงินปลอมยังมองไม่ออก
อีนางตัวดีแกเอาเงินปลอมมาหลอกฉันงั้นเหรอ เนี่ยเงินปลอม
เงินปลอม เงินปลอมอะไรคะ
ก็เงินที่คุณเนี่ยติดไว้กับผ้าที่พวกเราซื้อไปไงเงินนั้นน่ะเป็นเงินปลอมชัดๆคุณทำแบบเนี้ยหลอกลวงกันนี่
งั้นแสดงว่าพวกคุณเนี่ยเจอเงิน ในผ้าพวกนี้ แล้วก็ไม่เอาคืนฉันงั้นเหรอคะ
เออคือว่า
ไอ้น้องโง่แกไม่บอกไปล่ะว่าเป็นเงินทอนที่ได้จากเขาอ่ะแกนี่โง่ซ้ำโง่ซ้อนจริงเลยโง่แบบ infinity จริงๆแล้วแกเนี่ย
พี่ทำบ้าอะไรของพี่เนี่ยผมเจ็บนะ งั้นก็แปลว่าเงินนั้นน่ะเป็นของคุณงั้นคุณก็รับผิดชอบมาเดี๋ยวนี้จ่ายมา
ฉันไม่จ่าย <laughs> ฉันจะบอกให้นะกว่าว่าคุณจะรู้เนี่ยมันก็สายแล้วล่ะ ตรงนี้ค่ะ ห้าพัน บาทนะคะเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อพวกคุณบอกว่าเงินนั้นเป็นของฉันแล้วทำไมถึงไปอยู่กับพวกคุณได้ล่ะนี่อยากได้เงินของคนอื่นจนไม่สนเลยว่าอะไรจริงหรืออะไรปลอม แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโง่หรือว่าเรียกว่าอะไรนะ
แกนั่นแหละที่มาหลอกพวกเราใครจะไปเห็นล่ะเพราะฉันเอากลับบ้านเนี่ยไปเปิดดูก็มีแบงค์สีเทาเต็มไปหมดเลยใครจะคิดว่าเป็นเงินปลอมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าเรารู้ว่าเป็นเงินปลอมนะไอ้ผ้าบ้าๆผืนนั้นน่ะพวกเราก็ไม่ซื้อหรอกเอาพี่น้อง
ใช่
<laughs> เวลาจะพูดอะไรเนี่ยพูดเรื่องที่เป็นไปได้น้อย ฉันจะบอกให้นะคะเวลาเก็บเงินได้ไม่ว่าจะเป็นเงินปลอมหรือเงินจริงก็ควรคืนเจ้าของไม่ใช่งุบงิบแบบนี้มารยาทเนี่ยรู้จักกันไหมคะ สะกดเป็นหรือเปล่า
ฉันไม่สนใจเรื่องมารยาทอะไรทั้งนั้นเลยนะแต่ว่าแกเนี่ยหลอกฉันไงอ๋อ แกเนี่ยก็คงเงินปลอมมาล่อลูกค้าให้ลูกค้าเข้าร้านนะสิใช่ไหม
ฉันเนี่ยไม่ทำเรื่องโง่แบบนั้นหรอกฉันเนี่ยก็รักตัวกลัวตายเหมือนกัน ที่ฉันปริ้นเงินมาเนี่ยเพราะฉันเล่นกับลูกชายฉันแต่ฉันไม่คิดเลยมีไอ้พวกโง่เนี่ยที่ดูไม่ออกว่าเงินพวกเนี่ยมันเป็นแบงก์กาโม่
นี่พี่จ๋าว่าฉันโง่เหรอคะ
เปล่า ฉันจะด่าคุณได้ไงฉันเนี่ยไม่รู้จักชื่อคุณด้วยซ้ำนะ ร้อนตัวเหรอคะ
เออเออพี่พี่จะร้อนตัวทำไมอ่ะร้อนตัวเพื่อ
ไอ้ป๊อปแกไม่พูดก็ไม่มีใครว่าแกเป็นใบ้หรอกนะฝากไว้ก่อนเถอะกลับบ้าน
อ้าวคุณกลับแล้วเหรอคะไม่กลับมาเอาเงินกันเหรอวันหลังเนี่ยระวังให้ดีนะคะก่อนจะขโมยของคนอื่นเนี่ยจะได้ไม่ต้องโป๊ะแตกเหมือนวันนี้ จะขโมยเงินทั้งทีแต่เจอแบงค์ปลอมรู้ถึงไหนอายถึงนั่นเลยอ๋อเนาะ นี่ อะเอาแบงค์กาโมเนี่ยกลับไปเล่นกับพี่สาวไหมพี่ให้ฟรีๆเลย
ไม่เอาไปใช้เองเลยไปฝากไว้ก่อนเถอะ
ฝากแล้วเนี่ยอย่าลืมกลับมาเอาคืนด้วยล่ะเดี๋ยวมันเน่าเดี๋ยวมันบูด คนสมัยนี้เนี่ยยังไงกันนะปล่อยให้ความโลภเนี่ยครอบงำจนไม่สนเลยว่าอะไรเป็นเงินจริงหรือเงินปลอม